รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ
เป็นห่วงใครอะ
เป็นห่วงใครอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไอ้ก้อยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยมันกลับบ้าน กว่ามันจะมาได้ขอโทษวุ่นมาตั้งแต่เช้า
มันกลับไปหายาย
โอ้ยทำคอนเทนต์เยอะ
นอนดึกแน่เลยก้อยอ่ะ นอนดึก ก้อยเอ้ยวุ่นวายหมดตอนเช้า
โอ้ยนี่เตือนอะไรอย่างหนึ่ง
ว่าไงพี่
โพสต์แล้วอย่าไปลบนะรู้ป่ะ
โอ้ยไม่เดี๋ยวผมจะโพสต์อันนี้แล้วจะบอกทุกคนว่าผมจะไลฟ์สดขายของนะครับคืนนี้นะครับ ที่ตามหาก้อยนะก้อยจ๋า เตรียมสต็อกของนะเดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่น รับสายด้วยกลับบ้านแล้วเนี่ย เข้าใจไหมไม่ใช่เขาโทรให้ได้วุ่นหมด
ย้ำคำเดิมนะน้อง อย่าลบคลิป
ไม่ลบผมโพสต์ผมจะบอกให้แฟนคลับรู้ว่าผมจะขายของกินข้าวด้วยนะครับทุกคนนะครับเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวตอนคืนเจอกันครับสวัสดีครับ เอาไปกาแฟไปให้แพรว